สวัสดีครับ ผมก๊อต ChainatSound ครับ วันนี้อยู่ในรถ Ford Ranger 4 ประตู ป้ายแดง ติดชุดโปรโมชั่น GroundZero 65,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปชมระบบเครื่องเสียงในรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นระบบด้วยความปลอดภัยนะครับ ฟิวส์กันไฟช็อตขนาดใหญ่ ANL แยกอุปกรณ์อิสระแต่ละตัว คันนี้ใช้ DSP Rebec 12 Channel ส่งต่อสัญญาณมาที่ Power Amp ติดตั้งตำแหน่งใต้เบาะ2ข้าง Ground Zero ครับ งานติดตั้ง Power Amp ใต้เบาะเรียบหรูดูดี ไม่ขวางพื้นที่การใช้สอย Power Amp Ground Zero 4 Channel ขับลำโพงเสียงกลาง 8 นิ้ว เสียงแหลมตำแหน่งหูช้าง เสียงแหลมติดตั้งตำแหน่งหูช้างนะครับ เสียงดีมีเวทีเสียง ฟังได้ดีทั้งในและนอกรถ ประตู damp เต็มระบบ 2 ชั้นนอกใน เสียงกลาง 8 นิ้ว ยึดกับ spacer ไม้อัดแท้ ตู้ไม้หลังเบาะนะครับ ขยับเบาะเพียง 1.5 นิ้ว Subwoofer Ground Zero Power Amp ขับ sub ติดตั้งใต้เบาะฝั่งซ้ายครับ รถ 4 ประตูทุกคัน ผมจะแถมฝาลำโพงแบบนี้ให้ทุกคันนะครับ กันหน้าดอกลำโพงเด้งมาโดนหลังเบาะครับ Subwoofer จะทำงานได้อย่างเต็มที่ เสียงดีมีโน้ตเบส ประตูหลังติดตั้งลำโพง Ground Zero 6 นิ้ว ตำแหน่งช่องเดิมครับ จูนเสียงส่งงานด้วยเจ้าของร้านทุกคัน ที่มีดีกรีเป็นกรรมการตัดสินงานแข่งขันเครื่องเสียง ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ชุดนี้ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ก๊อต ChainatSound 0830757744 ทดลองฟังเสียงรถจริงได้ที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ